สวัสดีนะนักตกปลาทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาตกปลากันที่แพนานุท่าแร่นะครับ อยู่จังหวัดอ่างทองฮะวันนี้ผมจะมาตามล่าปลาสวายนอกฤดูกาลกันครับ ช่วงนี้ยังไม่ใช่เป็นฤดูที่ปลากินจัดนะครับ แต่ถ้าได้ตัวมาก็มีไซส์แน่นอนครับนานะช่วงเช้าของวันนี้เรายังไม่เจอปลาสวายเลยนะครับ ได้สายยูและปลาตะโกครับส่วนมาก สายเอ็นที่ผมใช้ในวันนี้เป็นสายเอ็นของแบรนด์ Fish King นะครับ สีส้ม 25 ปอนด์ครับ มองชัดดีครับ และเหนียวสุดๆ วันนี้ดูเหมือนผมจะไม่มีโชคนะครับ แต่อยู่ๆก็มีปลาเข้ามากินครับ กินแล้วท่านผู้ชม อยู่ไหม อยู่ด้วย ได้ ใช่แล้วครับท่านผู้ชมสุดท้ายก็ตามหากันจนเจอครับ ใช้เวลา 15 ชั่วโมงในการตามหาปลาสวายตัวนี้นะครับ อย่างว่าแหละครับนานานี่ยังไม่ถึงฤดูกาลที่มันกินจัดๆนะครับปลาจะกลับมากินจัดช่วงพฤศจิกาธันวาครับนานาชีวิตมันก็เหมือนการตกปลาแหละครับนานามันต้องมีสักวันที่เป็นวันของเราครับ